ต้องบอกว่าชาวราศีเมษและชาวราศีตุลเนี่ยนะครับในช่วงปีหกหกเนี่ย ก่อนวันที่สิบเก้าเมษายน ผมบอกเลยว่าดวงชะตาท่านเนี่ยมีอุปสรรคแน่นอน นะครับเมษกับตุลเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรอยู่ในเรือนทุสถานะก็คือเป็นวินาศแก่เมษเป็นอริแก่ราศีตุลนั่นหมายความว่าดาวพฤหัสเป็นดาวโชคครับคนราศีเมษราศีตุลก่อนสิบเก้าเมษายนเนี่ยนะฮะท่านจะรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรติดขัดจริงๆมันเป็นมาเป็นปีแล้วด้วยซ้ำไปนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาท่านมีปัญหาแล้วด้วยนะครับคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยทุกข์ใจด้วยเรื่องญาติพี่น้องทุกข์ใจด้วยเรื่องคนอื่นนำมามีเงินก็หมดไปกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างนะครับนี่คือลักษณะเลยครับของชาวเมษตุลที่มีปัญหานะครับจังหวะโชคมันไม่เอื้ออำนวยพร้อมกันนั้นเนี่ยด้วยความที่ราหูเนี่ยนะครับเข้าทับเข้าเร็งเมษกับตุลเนี่ยมาได้สักระยะใหญ่ๆแล้วที่ผ่านมาชาวราศีเมษชาวราศีตุลจะรู้สึกได้เลยครับว่าตัวเองนั้นเหมือนเป็นซึมเศร้าจะรู้สึกเบื่อหน่ายจะรู้สึกทำอะไรมันทุกข์ใจบอกใครไม่ได้จริงๆมันเป็นอารมณ์อย่างนั้นนะครับแต่ผมขอแสดงความยินดีด้วยครับว่าหลังจากสิบเก้าเมษายนหลังสงกรานต์ไปนิดนึงเท่านั้นน่ะดวงชะตาของท่านเนี่ยนะครับเมษกับตุลจะดีมากๆจะดีมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นแรงกิ้งอันดับหนึ่งอันดับสองเลยทีเดียวนะครับในปีหกหกคือขอให้ท่านอดทนนะฮะในช่วงสี่เดือนกว่าๆนี้ไปหน่อยเนี่ยมันก็จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องบอกนะคนที่โสดอยู่ขอให้รู้เอาไว้เลยว่าท่านจะมีคู่แน่นอนคู่ท่านจะเป็นคนที่ช่วยเหลือเจือจุนท่านได้มีอายุหน่อยนะครับหรือว่าเคยผ่านการใช้ชีวิตคู่นะหรืออยู่กินมาแล้วเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลก็เป็นไปได้ตกงานอยู่ท่านก็จะได้งานที่ผ่านมาทำอะไรผู้ใหญ่มองไม่เห็นคุณค่าปิดทองหลังพระตลอดทำอะไรแล้วคนอื่นมองข้ามหัวมองข้ามคุณความดีไปครั้งนี้เขาจะเริ่มมองเห็นแล้วเป็นจังหวะโอกาสที่ดีนะครับอยากได้บ้านได้รถมีโอกาสสำเร็จอย่างแน่นอนคอนเฟิร์มเลยทีเดียวนะฮะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด